มาพบกับ 4 ประตูรุ่นขายดีของเรานะครับ Ranger XLS นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันฟอร์ดนะครับ คันนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับเรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับ มีการทำสีพิเศษด้วยนะครับ คันที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเทา Nardo Grey นั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสีเทาแลมโบนะครับนี่ครับ คันนี้เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าเจ้า Ranger XLS นะครับ4ประตูออโต้ยกสูงของเรานะครับ คันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง และตัวรถของเขานะครับเดิมๆมีเทคโนโลยีอะไรกันมาบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 924,000 บาท อันมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดราคาเหลือเพียง 799,000 บาทนะครับ หรือแบบที่2นะครับ อันมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจแบบไหนก็แจ้งบอกมาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการตกแต่งคันนี้เดี๋ยวอันพารับชมดีกว่าว่าแต่ละรายการการตกแต่งของเรานะครับจัดเต็มรอบคันแบบคันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าของเราเลยนะครับ คันนี้นะครับเราเลือกกระจังหน้านะครับที่เป็นตัวทรงของเลนดอนนะครับตัวกระจังหน้าของเลนดอนเนี่ยนะครับมาพร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้เลยนะครับด้านบนมีไฟ LED 3 ตำแหน่งที่เป็นแบบสีส้มนะครับตัวกระจังของเขานะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็สีของตัวอักษรเนี่ยเราก็เลือกเป็นแบบดำเงานะครับก็ทำให้ตัวขับของสีของเขานะครับที่ดำเงาเนี่ยก็ดูโดดเด่นมากๆด้วยนะครับและตรงบริเวณชายกระจังด้านหน้าเนี่ยเราก็จะมีไฟ LED ด้วยนะครับฝั่งละ 1 ตำแหน่งนะสำหรับโคมไฟหน้าของเรานะครับได้ไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้แล้วด้วยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมกับระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกของเราก็มีมาให้นะครับคันนี้นะครับเรามีการอัปเกรดนะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบพิเศษเลยนะครับที่ติดกับชุดหน้าของเรานะครับตัวนี้กันชนหน้านะครับเราถอดกันชนหน้าเดิมออกใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวเหล็กของ Outlander ตัวนี้นะครับเป็นกันชนหน้ารุ่น Matrix นะครับ เป็นตัวยอดนิยมของตัว Outlander กันเลยนะครับตัวนี้นะครับมีในส่วนของห่วงลากจูงมาให้ 1 ตำแหน่งนะครับของตัวรถนะครับแล้วก็มีในส่วนของแคร้งด้านล่างนะครับที่เป็นแบบสีแดงตัวนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายลุยนะเอาไว้ใช้นะครับในไร่ในสวนเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าช่วงล่างของเราจะคูดหรือหินกระเด็นใส่ตัวรถของเรานะครับ ต่อมากันเลยนะครับในส่วนของด้านบนนะครับของตัวรถนะครับฝากระโปรงคันนี้นะครับเราทำสีนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็มีเส้นด้านข้างนะครับที่เป็นไฮไลท์แบบสีแดงเลือกรูปโลโก้ม้านะครับเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะครับติดอะคริลิกคำว่า Ranger แบบสีแดงนะครับเรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยระหว่างสีเทาแลมโบของตัวรถตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะครับที่เราตกแต่งนะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับเราเปลี่ยนล้อแม็กนะครับนี่ครับเป็นล้อแม็กของตัวซุดนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับล้อแม็กของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นขนาด 20 นิ้วนะครับซึ่งเดิมเขา XLS ของเรานะครับเป็นล้อแม็ก เพียงแค่ขอบ 17 นิ้วเท่านั้นเองนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางนะครับดีเซนตินะครับตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain นะครับสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับด้านหน้าของเราเป็นดิสเบรกด้านหลังของเราเป็นดรัมเบรกนะครับมี ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกรวมถึง ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมาให้นะครับนี่ครับตัวนี้ตัวรถของเรานะครับใส่แม็ก 20 นี่ก็เต็มซุ้มล้อแล้วนะครับสไตล์แบบออฟโรดพร้อมลุยกันเลยนะครับ บริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับตัวครอบกระจกเขานะครับก็จะเป็นแบบสีดำด้านมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับคันนี้เสริมหล่อด้วยราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำนะครับกันสาดทั้ง 4 จุดที่ติดตั้งเพิ่มนะครับรวมถึงฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกเลยนะครับแล้วก็รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับมีในส่วนของลูกเล่นด้านข้างเนี่ยนะครับเราถอดในส่วนของบันไดข้างเดิมออกนะครับใส่ในส่วนของบันไดเหล็กนะครับของ TWI นะครับตัวเนี้ยนะครับของเขามีไฟด้วยนะเวลาเราเปิดประตูนะครับก็เพิ่มความโดดเด่นนะครับของตัว บันไดเหล็กด้านข้างซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยนะครับเป็นสีแดงตัดกับสีดำเนี่ยก็โดดเด่นมากๆแล้วมีไฟเสริมเข้ามาอีกนะครับก็เรียกว่าเท่มากๆเลยนะครับกาบด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นของตัว Victor นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับทั้ง 4 จุดขอบประตูด้วยกันนะครับเวลาเราเปิดประตูเนี่ยตัวนี้นะครับก็ช่วยป้องกันนะเผื่อว่าเราโดนเสาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวบริเวณ กาบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น จะป้องกันริ้วรอยกับตัวรถของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็สีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะครับที่เรา wrap สีรอบคันนะครับเรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยเวลาเราทำสีเทาเนี่ยนะครับในรถ Ranger ของเราเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นทุกสายตาเลยกันเลยทีเดียวนะครับ roll bar เหล็กนะครับคันนี้เป็นของ Outlander Hunter นะครับนี่ครับตัวนี้แล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะครับมีติดสติกเกอร์คำว่า Ranger เบ้ารองเบ้าเหยียบนะครับตัวนี้ด้านข้างนะครับมีมาให้เดิมๆจากโรงงานแล้วคันนี้นะครับด้านท้ายก็มีการอัปเกรดนะครับนี่ครับด้านท้ายก็จะมีเสริมในส่วนของกาบฝาท้ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบตัวสูงนะครับนี่ครับตัวนี้นูนสูงนะครับมาตัวอักษร FORD แบบนี้เลยอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยไฟท้ายเราเลือกทำไฟท้ายแต่งแบบ LED นะครับนี่ครับแบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายเดิมเรามีมาให้นะครับแต่ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นของ Outlander นะครับมีห่วงลากจูงนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเอาไว้ลากพ่วงนะครับต่างๆแล้วก็ห่วงโอเมก้าไฟถอยแบบ LED ไฟส่องสว่างที่ป้ายทะเบียนนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ liner ของเรานะครับตัวนี้นะครับก็เป็น liner ของ Ford เลยรองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับนะครับแล้วก็ได้รถหล่อๆแบบนี้ใช้ไปไหนนะครับได้ทั้งครอบครัวด้วยใช้ในการบรรทุกก็ได้ด้วยเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับภายในตัวรถเนี่ยเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับนี่ครับตัวเบาะหนังมาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารนะครับแล้วก็ความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 จุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านมือถือได้นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับสามารถปรับการขับขี่นะครับเป็นแบบ manual mode ที่พวงมาลัยที่ตรงบริเวณ เกียร์ของเราได้ด้วยนะครับ เรียกว่าอยากจะได้ feeling แบบเกียร์ธรรมดา หรือแบบออโต้ก็สามารถเลือกได้ใน XLS นะครับ 4 ประตูออโต้ยกสูงของเรานะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ XLS 4 ประตูออโต้คันนี้นะครับ แต่งชุดหน้าเหล็กนะครับ แล้วก็พร้อมกับ wrap สีเทาแลมโบคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้สไตล์การตกแต่งแบบนี้ แคปหน้าจอนะครับ แคปวิดีโอนะครับ ทักเข้ามาหาอันในไลน์ได้เลยนะครับ อันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ พร้อมมีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ